สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิชาภา ศรีอุดมนะคะ รหัสนักศึกษา หกศูนย์สามสามสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปด ห้า ค่ะ เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ชั้นปีที่ สาม ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเฉลยข้อสอบ ITPEC นะคะ เป็นข้อสอบของปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นข้อสอบของภาคบ่ายค่ะ ค่ะ question ที่ สอง นะคะ ให้อ่านคำอธิบายของ Paging แล้วตอบคำถามย่อย หนึ่ง และ สอง ค่ะ ค่ะ Paging นะคะ เป็นรูปแบบการจัดการหน่วยความจำที่ map logical address เข้ากับ physical address ในระบบที่จัดการหน่วยความจำโดยการนำพื้นที่ของ logical address มาจัดสรรเป็นบล็อกที่เรียกว่า page ค่ะ Physical address จะแบ่งออกเป็นบล็อกที่เรียกว่าเฟรม เพจมักจะถูกวางไว้บนที่เก็บข้อมูลสำรองและโหลดลงในเฟรมที่พร้อมใช้งานตามความต้องการค่ะ ค่ะ Logical Address ประกอบด้วย สอง ส่วนคือ หมายเลขหน้าจะแทนด้วย P นะคะ และการแทนที่จะแทนด้วย D ค่ะ ส่วน Physical Address ประกอบด้วยหมายเลขเฟรมจะแทนด้วย F และการกำจัด D ขนาดของ D เรียกว่าขนาดของเพจ ซึ่งได้รับการแก้ไขและใช้ร่วมกันกับ address ทั้งสองค่ะ หมายเลขของเพจถูกใช้เป็นตำแหน่งในตารางเพจ ตารางเพจความสามารถระหว่างหมายเลขเพจและหมายเลขเฟรมค่ะ โดยใช้ตารางเพจสามารถแปลง Logical Address เป็น Physical Address ได้โดยแทนที่หมายเลขเพจด้วยหมายเลขเฟรมที่สัมพันธ์กันค่ะ ค่ะ คำถามย่อยที่หนึ่งนะคะ จากกลุ่มคำตอบด้านล่างให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาตอบในช่องว่าง ตามคำอธิบายต่อไปนี้นะคะ รูปที่หนึ่ง แสดงตัวอย่างรายละเอียดของ Logical Address และ Physical Address นะคะ Logical Address มีความยาว ยี่สิบสี่ บิต ซึ่งครอบคลุมที่อยู่ สิบหก เมก ก็คือ สองกำลังยี่สิบสี่ นะคะ และ Physical Address มีความยาวทั้งหมด สิบแปด บิต ซึ่งครอบคลุมที่อยู่ สองร้อยห้าสิบหก เค ก็คือ สองกำลังสิบแปด นะคะ ขนาดเพจยาว สิบสอง บิต ครอบคลุมที่อยู่ สี่พันเก้าสิบหก นะคะ ก็คือ สองกำลังสิบสอง ค่ะ ในรูปที่หนึ่งนะคะ จำนวนหน้าคือ สี่พันเก้าสิบหก นะคะ และจำนวนเฟรมคือเท่าไหร่นะคะ ค่ะ คำตอบของข้อ A นะคะ จะตอบ หกสิบสี่ ค่านะคะ ก็คือโจทย์ให้ Physical Address มาทั้งหมด สิบแปด บิต และแบ่งเป็นขนาดของ D สิบสอง บิต แล้วเหลือให้ F หก บิต ดังนั้นเอา สองกำลังหก ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสี่ ค่านะคะ ค่ะ โดยทั่วไปเมื่อ Logical Address ยาว n บิต และขนาดเพจยาว m บิต จำนวนหน้าแสดงเป็น เป็น ตอบก็คือ สองกำลัง n ลบ m นะคะ ซึ่งจากคำตอบข้อ A เราสามารถใช้สูตรนี้ในการหาคำตอบได้ค่ะ ค่ะ คำถามย่อยที่สองนะคะ จากกลุ่มคำตอบด้านล่างให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาตอบในช่องว่างตามคำอธิบายต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ มีระบบกลไกการทำ paging ข้อมูลจำเพาะของ Logical Address และ Physical Address ดังแสดงในรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่สองแสดงสถานการณ์ที่เพจคือพื้นที่ใน Logical Address ถูกแมปไปยังเฟรมในพื้นที่ Physical Address ตามตารางเพจ ในขณะนี้ตารางเพจแสดงว่าข้อมูลใน Logical Address ศูนย์ ศูนย์ หก ซี ศูนย์ ศูนย์ คือคำตอบของข้อ C ก็จะคือข้อ E นะคะ เพราะไม่ได้โหลดลงในพื้นที่ที่ Physical Address เพราะว่าในตารางเพจในตำแหน่งที่ หก ไม่มีการโหลดข้อมูลค่ะ ค่ะ และข้อมูลที่ Logical Address ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อี ศูนย์ ศูนย์ นะคะ คำตอบของข้อ D ก็จะเป็นข้อ C นะคะ เพราะในตารางตำแหน่งเพจ โนที่ เจ็ด มีการโหลดข้อมูลคือ ศูนย์ หก อี ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ค่ะ คำตอบของข้อ E นะคะ จะตอบข้อ A ค่ะ เพราะความผิดพลาดของเพจเกิดขึ้นเมื่อ L บิตเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ